สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับแล้วก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ โอเคนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีนะครับโอนเงินใน Wallet นะครับเข้าธนาคารนั่นเองเนี่ย อ่าสำหรับคนที่มีเงินใน Wallet แล้วนะครับแล้วไม่ต้องการเติมเงินมือถือไม่ต้องการเติมเกมนะครับไม่ต้องการจ่ายบิลนะครับ ไม่ต้องการทำอะไรเลยนะครับต้องการนำเงินออกมาใช้นะครับสามารถโอนเงินเข้าธนาคารได้นะครับ โอเคนะครับแต่ว่านะครับเพื่อนๆนะครับจะต้องมียอดเงินในมือ Wallet ซะก่อนนะครับ ยอดเงินใน Wallet เนี่ยนะครับสามารถเติมเข้าได้นะครับเติมเข้าแล้วก็ โอนเข้าธนาคารใช่ไหมฮะอ่าแต่ว่าวิธีที่มันดีกว่านี้ก็คือ เราสามารถหาเงินใน Wallet ได้ฟรีๆนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็กดติดตามแล้วก็ Subscribe ไว้ก่อนเลยนะครับกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้นะครับกด Subscribe ช่องเลยครับแล้วก็กดรูปกระดิ่งตรงนี้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับวิธีหาเงินนะครับโอเคนะครับอ่า เมื่อเรามียอดเงินแล้วนะครับ ให้เรามาที่โอนเงินนะครับด้านบนนะครับเพื่อจะเห็นคำว่าโอนเงินนะลูกศรนะครับกดเลยครับ อ่านะครับ อันแรกเนี่ยมันคือโอนเงินระหว่าง wallet นะครับเวลาเราจะโอนให้เพื่อนเนี่ยนะครับตรงนี้เราก็ใส่เบอร์ wallet ของเพื่อนไปนะครับหรือว่าคนที่ต้องการจะโอนเนี่ยตรงนี้ก็ยอดเงินเนี่ยไม่เสียค่าธรรมเนียม นะอันที่สองนะครับ เป็นช่องทางโอนไปหา เอ็ม เพย์ แล้วก็จาก wallet นะครับก็ถ้ามีคนอื่นใช้ต่างค่ายก็โอนอันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการโอนธนาคารให้ไปอันที่สามนะครับ ในส่วนนี้จะมีค่าธรรมเนียมสิบห้าบาทนะครับในแต่ละครั้งนะครับ อ่านะครับ อ่าลืมบอกไปนะครับว่าใน wallet นะครับจะเก็บเงินได้สูงสุดนะครับ สามหมื่น บาทนะครับแล้วโอนเงินสูงสุดได้ครั้งละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โอเคนะอ่ะ อ่านะครับผมก็นะครับวิธีโอนเงินผมก็จะเลือกธนาคารปลายทางก่อนนะครับ อันนี้เป็นเอาธนาคารของเรานะครับผม อ่าตรงนี้ก็ใส่เลขบัญชีเราให้เรียบร้อยนะครับเช็คดูด้วยว่าถูกหรือเปล่านะครับ อ่านะครับส่วนด้านล่างนะครับก็เป็นยอดเงินของเรานะครับ อ่านะครับผมก็จะโอนเงินนะครับ เข้าธนาคารนะฮะ ก่อนอื่นนะครับก็บอกนะครับวิธีโอนก่อนนะครับเพราะว่าธนาคารเนี่ยนะครับเขาจะไม่ทำการในวันหยุดนะครับหรือว่าวันหยุดนะครับฤกษ์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะนับเป็นวันหยุดนะครับ เวลาเราโอนเงินเข้า wallet เนี่ยนะครับก็นะครับจะให้โอนนะครับถ้าอยากได้ภายในวันเดียวเนี่ยนะครับต้องโอนก่อน สิบโมงเช้านะครับในแต่ละวันยกเว้นวันหยุดกับเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าวันศุกร์สมมติวันศุกร์ก็ได้นะครับให้โอนก่อน สิบโมงเช้านะครับแล้วยอดเงินเนี่ยจะเข้าประมาณช่วงบ่ายๆนะครับของวันนั้นเลยนะครับถ้าไม่ตรงกับวันหยุดนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้นะครับอย่างนี้ผมโอนตอนประมาณสองทุ่มใช่ไหมครับเงินก็จะเข้าวันถัดไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าเรา เอ่อโอนวันศุกร์นะครับหลัง สิบโมงไปแล้วนะครับเงินก็เข้าวันจันทร์เลยนะครับ โอเคก็ให้โอนก่อน สิบโมงเช้านะครับอ่ะเมื่อข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้วกดคำว่า next ครับสีส้มนะฮะกดไปเลยนะครับ อ่าเวลาโอนนะครับ ให้เผื่อค่าธรรมเนียมไว้สิบห้าบาทด้วยนะครับระบบจะตัดค่าธรรมเนียมนะครับใน wallet เรานะอย่างเช่นผมโอนเงินเนี่ย สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยผมก็ต้องเหลือเงินไว้ใน wallet ด้วยนะครับสิบห้าบาทนะครับอย่างน้อยนะครับเพื่อค่าธรรมเนียมนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราเช็คนะครับข้อมูลของเราว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกต้องกดรับรหัสทำรายการนะครับ อ่าตรงนี้นะครับรอรหัสในมือถือส่งเข้ามาครับมีข้อความอ่ามาแล้วครับ อ่าเราก็ใส่ตามที่เขาส่งมาให้นะครับ อ่าโอเคนะครับส่วนด้านล่างนะครับเป็นรหัสรหัส wallet ของเรานะครับถ้าใครใช้เป็นพินก็เป็นพินนะครับ อ่าผมใส่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นกดยืนยันนะครับ กดโอนเงินครับตรงนี้ต้องทำรายการให้เร็วหน่อยนะครับภายในสองนาทีนะครับไม่งั้นรหัส โอ ที พี จะเสียนะครับต้องขอใหม่ อ่าช่วงนี้ก็รอก่อนนะครับพยายาม โอนที่มันเน็ตเสถียรหน่อยนะครับ อ่านะครับตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแคปหน้าจอไว้สักหน่อยก็ได้นะ อ้าวที่เก็บข้อมูลเต็มนะอ่าไม่เป็นไรนะครับก็ โอเคนะครับก็แค่นี้นะครับสำหรับวิธีโอนเงินนะอ่าเดี๋ยวเรารอเช็คเลยก็แล้วกันนะครับอ่าวันนี้มัน วันที่ยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบสามนะฮะยี่สิบสามตอนสองทุ่มนะครับมันก็จะเข้าประมาณวันที่ยี่สิบสี่นะครับช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับประมาณบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามนะครับบ่ายสี่นะครับแล้วแต่นะฮะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะต่อคลิปนะครับตอนที่เงินเข้าแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับก็นะฮะเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราโอนไปนะครับก็ ผมโอนวันที่ยี่สิบสามนะครับเงินก็เข้าวันที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ได้วันที่ยี่สิบสี่เนี่ย ก็ให้โอนก่อนวันที่ยี่สิบสี่นะครับหรือว่าโอนก่อนวันที่ยี่สิบสี่ก่อนสิบโมงเช้านะครับก็จะได้เข้าวันนั้นเลยยกเว้นวันหยุดนะครับ โอเคครับอ่าได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นแอป K Plus นะครับ อ่าโอเคเรามาดูใน Wallet กันบ้างนะครับว่าเขาจะแจ้งให้เราหรือเปล่านะครับ อ่ะก็มีแจ้งว่าเราได้โอนเงินออกไปนะครับอ่าโอเคครับสำหรับ วิธีนะครับโอนเงินจาก Wallet นะครับเข้าเป็นธนาคารนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับอย่างไงนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆจากผมนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ